อย่างที่เนี่ยแหละค่ะในพื้นที่ดอยเต่าค่ะทะเลสาบดอยเต่านี่ไม่ใช่ทะเลนะคะแต่เป็นทะเลสาบค่ะคุณผู้ชมคะแล้วชาวบ้านบอกนี่คือภาพที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเพราะว่าจุดตรงนี้เป็นช่วงจังหวะที่พายุกำลังเข้าเนี่ยเขาบอกว่าพายุขึ้นพัดกระหน่ำนานถึงสี่สิบนาที
โอ้โฮ นี่ถ้าถ่ายภาพมาอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็เอาไปให้เห็นเนี่ย
ค่ะ
คนก็นึกว่า เอ้ย นี่ทะเลอ่าวไทยหรือฝั่งอันดามันเนี่ย
ทะเล ไม่ใช่ค่ะแต่อยู่ภาคเหนือที่ดอยเต่าเชียงใหม่นะคะชาวบ้านเนี่ยบอกว่าคลื่นเนี่ยกระทบเข้าหาเรือนแพนักท่องเที่ยวกับเรือหาปลาของชาวบ้านเนี่ยจนล่มไปหลายลำเลยนะคะสูงถึงหนึ่งเมตรและหลังจากที่มีลมแรงขนาดนี้ก็มีฝนตกลงมานอกเหนือจากที่เชียงใหม่เองก็ยังมีอีกหลายพื้นที่นะอย่างภาคใต้สุราษฎร์ธานีเองก็มีน้ำท่วมด้วยเช่นเดียวกันนะคะอย่างที่ตำบลป่าร่อนอำเภอกาญจนดิษฐ์ค่ะก็ทำให้มีน้ำป่าไหลหลากลงมากระแสน้ำเนี่ยพัดเอาชาวบ้านสองคนลอยไปกับน้ำกู้ภัยค่ะก็ต้องเร่งให้การช่วยเหลือเพราะว่าน้ำสูงลึกไปถึงสองเมตรเลยทีเดียวค่ะแล้วก็มีฝนตกลงมาตลอดเวลาหนักบ้างเบาบ้างทำให้เกิดน้ำรอการระบายเช่นเดียวกันค่ะกับพื้นที่รอยต่อหมู่เจ็ดกับหมู่หนึ่งตำบลลำพูนอำเภอบ้านนาสารมีระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นน้ำก็ไหลเชี่ยวด้วยนะคะก็เลยทำให้ถนนข้ามคลองเชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้านถูกน้ำกัดเซาะชำรุดจนไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้ตอนนี้ต้องฟังกรมอุตุนิยมวิทยาเอาไว้โดยตลอดนะคะคุณผู้ชมคะเพราะว่าทางกรมอุตุประกาศเตือนฉบับที่สิบเอ็ดเรื่องอากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทยตอนบนมีฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้และคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยตอนล่างค่ะโดยบริเวณภาคเหนือกับภาคอีสานตอนบนนะคะจะมีพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงก็ระมัดระวังกันไว้ด้วยอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้เลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งแล้วก็เตรียมป้องกันผลผลิตทางการเกษตรเอาไว้นะคะส่วนภาคใต้ค่ะก็จะมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ขอให้ระมัดอันตรายระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากกับฝนที่ตกสะสมอาจจะเกิดน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันขึ้นมาได้ส่วนคลื่นลมค่ะอย่างที่อ่าวไทยเนี่ยนะคะมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรจุดที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมากกว่า สาม เมตรก็ขอให้เลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองซึ่งในวันนี้ค่ะ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ก็คาดว่าภาคใต้พื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังฝนก็คือที่ประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและจังหวัดนราธิวาสค่ะ